ในช่วงที่2ครับยิปซีส่องหุ้นนะครับเราจะมาดูเรื่องของธุรกิจหน่อยนะฮะสำหรับใครที่กำลังจะลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์หรือว่าจะเป็นธุรกิจทางด้านใดก็ตามโดยการเปิดไพ่ของอาจารย์สุทธิพัฒน์เสมรบุตรนะครับหรืออาจารย์มดนะครับเรายังอยู่กับอาจารย์ต่ออาจารย์ครับธุรกิจช่วงนี้น่าจะลงทุนหรือมีความเสี่ยงอะไรยังไงฮะ
ครับผม คืออย่างนี้นะฮะ หุ้นเมื่อวานนี้ก็ไป หุ้นติดลบลงมา10กว่าจุดนะครับแต่วันนี้ก็ดีดกลับเด้งกลับขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นใครที่จะลงทุนในตอนนี้นะครับดูกันเป็นตัวๆก็แล้วกันนะครับในเรื่องของหุ้นไม่ว่าจะตัวที่เขาเรียกว่าตัวที่คุณชอบนะครับกับตัวที่คุณอยากจะลงทุนกับมันนะครับหลายๆคนก็ถามเข้ามาทั้ง
ครับ ครับ
SMS แล้วก็โทรเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ดูเป็นตัวๆก็แล้วกันนะครับใครจะเล่นหุ้นอะไรผมก็หยิบไพ่มา2ใบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเห็นบนหน้าจอนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าดัชนีในตอนนี้มีโอกาสที่ยังจะปรับตัวขึ้นนะครับเมื่อวานลงมาแล้ววันนี้ก็ปรับตัวขึ้นไปเพราะฉะนั้นใครที่คาดหวังว่าจะเห็นหุ้น ไทยในบ้านเราเนี่ยนะครับมีโอกาสถึงไปถึง 1,540 จุดเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีโอกาสที่จะเห็นนะครับเพราะว่าหุ้นหลายๆตัวนะครับมีต่างชาติเข้ามาถือเข้ามาซื้อเข้ามาเก็บกันพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ จะมีหุ้นแปลกๆนะครับบาง คนที่ดูหุ้นในวันนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้เนี่ย
ครับ
หุ้นที่บางคนเรียกหุ้นเน่านะครับเข้ามาอย่างเช่น N Park เนี่ย
อืม
ก็เป็นที่ตกอกตกใจกันว่าเข้ามาได้ยังไงนะครับคือกลับเข้ามา
ครับ
rebound ขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะใครที่ชอบหุ้นตัวนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า เข้าไปถือกันได้นะครับในกลุ่มก่อสร้างหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ยังน่าติดตามอยู่นะครับเพราะว่าไพ่ที่ผมหยิบได้เนี่ยคือ8เหรียญ8เหรียญมันเป็นเรื่องของการลงทุน ในความหมายของไพ่ยิปซีนะฮะ8เหรียญนี่เป็นเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะเลยนะครับเลข8ถ้าเราเขียน ในแนวนอนเนี่ยมันจะคล้ายๆเครื่องหมาย infinity นะครับมันก็ยังจะไปต่อได้นะครับในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ตลาดหุ้นก็ยังคงจะไปได้นะครับแล้วก็นอกจากกลุ่มอสังหาหรือกลุ่มก่อสร้างแล้ว
ครับ อืม
กลุ่มอื่นก็ยังน่าสนใจนะครับกลุ่มพลังงานก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า ไพ่ที่ผมหยิบมามี2ดาบนั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงพักนะครับก็วางดาบไปกับพื้นก็คือยังไม่ต่อสู้ยังไม่ไปไหนนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวอื่นนั้นขอให้คุณผู้ชม ดูเป็นตัวตัวไปกันแล้วกันนะครับหุ้นบนกระดานบางทีเราเล่นกันไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้ดัชนีปรับขึ้นไปได้โดยเฉพาะต่างชาติที่จะเข้ามาซื้อในช่วงนี้นะครับเงินก็ยังไหลเข้ามา
ครับ ครับ
เพราะว่าอะไรครับช่วงที่หุ้นขึ้นเนี่ย ทองจะลงนะฮะเพราะฉะนั้น สอดคล้องกันครับในช่วงนี้ใครที่ชอบเล่นทอง
ครับ
นะครับทองผมจะหมายถึงทองแท่งนะฮะ
ฮะ
ทองแท่งในช่วงนี้ราคาที่ต่ำกว่า 19,700 เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะลงไปได้อีกสำหรับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าราคาทองในตลาดสหรัฐอเมริกาก็ยังปรับตัวลงเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครเล่นทองรอจังหวะเข้านิดหนึ่ง
อาจารย์ครับว่าอย่างนี้เนี่ยการที่เราเปิดไพ่เราต้องเปิดทุกๆวันนะครับเพราะว่าหุ้นในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันหรือในสัปดาห์หนึ่ง
นะฮะ ครับ ไม่เหมือนกันคืออย่างนี้นะฮะ สำหรับผมนะครับในเรื่องการดูทิศทางหุ้นเนี่ยนะครับอย่างเช่นถ้าเราสนใจหุ้นในตัวไหนนะครับผมจะใช้วิธีในการเสี่ยงหยิบไพ่ขึ้นมาดูเหมือนกันประกอบกับกราฟนะครับที่
ครับ อ๋อ ครับ
นักลงทุนหลายๆคน
ครับ
ก็ดูการใช้ประกอบเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ในทางเทคนิคของตัวผมเองนะฮะจะใช้ทั้งกราฟแล้วก็ใช้ทั้งไพ่ทาโร่นะครับ
ครับ ครับ
หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับมันอยู่ที่ความชำนาญแล้วก็สถิติที่เกิดขึ้นนั่นเอง
อาจารย์แล้วถามหน่อยสิครับอาจารย์เปิดไพ่อย่างนี้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องรู้หมดสิครับอย่างนี้อาจารย์ก็รู้ในรู้นอกรู้ว่าวันไหนขึ้นยังไงอาจารย์รวยแล้วเนี่ย
ครับผม <laughs> เอาอย่างนี้ฮะ ไม่มี insider หรืออะไรข้อมูลหรือข่าวอะไรโดยส่วนตัวนะครับไม่มีเข้ามาผมก็ใช้วิธีเหมือนทุกท่านนะครับที่เล่นหุ้นคืออย่างน้อยก็ต้องมาดูกราฟกันก่อนแล้วกันว่าอะไรยังไงนะครับน่าเข้าไหมในช่วงนี้ไม่ว่าหุ้นตัวไหนสักตัวหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับแต่โดยความที่เราเป็นนักพยากรณ์
ครับ ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ
ก็ต้องใช้เครื่องมือที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ปรับให้มันเข้ากัน
ถ้าจะให้อาจารย์วัดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีความเป็นไปได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์
นะครับ เอาส่วนตัวผมเองนะฮะส่วนตัวผมเองที่ ดูมาในเรื่องของหุ้นกับไพ่ทาโร่เนี่ย
ครับ
ก็มีความแม่นยำถึง 80%
โอ้โห
นะฮะ
นี่น่าสน
หลังไมค์กันได้ครับ
80%
ในหน้าจอคงจะบอกอะไรกันมากไม่ได้นะครับ
พูดอย่างนี้แล้วทำให้รู้สึกว่าอยากเล่นหุ้นอยากจะรู้ธุรกิจตัวไหนที่น่าจับตามองเป็นพิเศษนะฮะอันนี้ต้องดู
นะฮะ เอาครับเรื่องของโชคชะตาของคนเราไม่เหมือนกัน
ครับผม
นะครับหลายคนมาขอตัวเลขกับผมผมไม่ทราบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าขอเป็นตัวอักษรนี่ยังพอจะบอกกันได้
ครับ เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นดูเป็นรายบุคคลน่าจะได้ตอนนี้เรามี SMS ที่ท่านผู้ชมส่งกันเข้ามานะครับ
ใช่
SMS 4642201 นะครับรวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์ 02 เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะเปิดสายคุยนะฮะ 3 4 9 2 5 8 9 นะครับมาดู SMS กันก่อนครับ
เชิญครับ
ท่านแรกนะครับเริ่มต้นกันที่คุณปนัดดาศักดารัตน์ครับบอกว่าเกิดวันอังคารที่ 27 พฤศจิกายน 2505 เกิด 9:15 น.อยากจะทราบเรื่องของโชคลาภแล้วก็คู่ครองที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ดีหรือไม่ครับ
อ่ะดูไพ่กันเลยครับ
3 ใบครับเหมือนเดิมนะผมเปิดให้
ดวงของคุณปนัดดาที่ถามเข้ามานะครับโชคลาภใช่ไหมฮะในช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับ
เรื่องของตัวเลขอย่างที่ผมบอกไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวอักษรยังพอจะได้อยู่ คุณปนัดดาครับไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าโชคชะตามาเกี่ยวข้องพอสมควรนะครับมีเมจิเชียนเนี่ยคุณจะมีอะไรที่เขาเรียกว่าพลิกสถานการณ์ได้นะครับถ้าเรื่องงานคุณแย่ๆในช่วงนี้นะครับรับรองว่าอีกสัปดาห์หนึ่งนะฮะ
ครับ
มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเลยนะครับคุณจะทำอะไรค้าขายหรือทำงาน เป็นลูกจ้างอะไรก็แล้วแต่หรือคุณจะทำส่วนตัวถือว่าการเป็นช่วงที่งานดีเลยนะครับแล้วก็คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ
ครับ ฮะ
ก็เขาเรียกว่ามาดีกันนะกันเลยนะครับไม่มีปัญหาครับส่วนคู่ครองใช่ไหมที่ถามถึง
ครับ อยากจะทราบเรื่องของคู่ครองแล้วก็โชคลาภ
โอเค จะมีคนนิสัยแปลกๆเข้ามาให้ได้คบให้ได้ดูใจกันนะครับนิสัยแปลกๆก็คือว่าเช้าอีกอย่างบ่ายอีกอย่างเย็นอีกอย่าง
เอาแล้วมันดีไหมอาจารย์นะ
ถือว่ามาดีนะฮะก็ Magician นี่เขาเรียกว่าแปลว่ามันจะมีเหมือนมีมายากลอะไรบางอย่างทำให้คุณเซอร์ไพรส์เป็นอย่างนั้น
โอเคฮะ แล้วถ้ามาดีก็ไม่ว่ากันลองคบดู
ถูกต้องครับ
<laughs> ดีไหมท่านต่อไปนะครับท่านนี้ไม่ได้บอกชื่อมานะฮะแต่บอกวันเดือนปีเกิดมาเกิดวันจันทร์ที่12
ครับ ครับ
มกราคม 2513 ครับอยากจะทราบว่าดวงเป็นอย่างไรค้าขายถึงจะดีครับ
จันทร์ที่ 12 มกราคม
12 มกราคมฮะค้าขายด้วยทำอย่างไรถึงจะดี
ค้าขายด้วยนะฮะ นะครับ
อยากจะดีขึ้นว่างั้นเถอะนะ
ถ้าคุณค้าขายนะครับที่ถามมานะครับการค้าขายของคุณถ้าอยู่เป็นที่เป็นทางเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าจะ เซ็งๆหรือเบื่อๆกันในเป็นบางช่วงนะเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมี King of Cup เนี่ยคุณควรจะอยู่ไม่เป็นที่นะครับถ้าเกิดว่าค้าขายแล้วสามารถที่จะขยายสาขา
ครับ
หรือว่าไปตั้งบูธตั้งแผงที่ไหนได้นะครับเพื่อการขยายงานก็ควรทำในช่วงนี้นะครับถ้าคุณมีคนช่วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าจะได้ลูกค้าเข้ามาถ้าคุณอยู่กับที่นะครับมีไพ่7ดาบมันก็เหมือนกับว่ามีคู่แข่งหรือมีอะไรที่มาทำให้เป็นอุปสรรคนะครับกับการงานการค้าขายของคุณ
ครับผม ท่านต่อไปครับบอกวันเกิดมานะฮะบอกว่าเกิดวันเสาร์ที่
เชิญครับ ครับ
23 พฤษภาคม 2507 ปีมะโรงครับดวงเป็นอย่างไรมีโชคมีลาภหรือไม่และปัญหาที่มีอยู่จะผ่านไปได้หรือเปล่าบ้านเลขที่
ครับ
102 ครับ
2507 นะครับปีที่เกิด
นะฮะ
เรื่องของบ้านช่องด้วยใช่ไหมฮะค้าขายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ค้าขายด้วยแล้วก็
เอาละ
ปัญหาที่มีอยู่จะคลี่คลายได้หรือเปล่า
ถ้าเป็นปัญหาด้านการเงินนะครับท่านที่ถามมาขอให้ท่านรอแล้วก็อดใจนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินในรูปแบบของเงินกู้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังไว้นะครับ ในเรื่องของการขยายงานด้วยพอมี8คทาขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับกำลังใจเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่คุณควรระวังไพ่3ดาบเนี่ยถ้าคุณมีหุ้นส่วนหรือคุณมีคนที่จะมาช่วยแชร์ในการทำงานในการค้าขายของคุณเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะครับอาจจะมีเรื่องที่จะต้องถกเถียงกันแล้วก็มันก็จะอาจจะไม่ลงตัวแล้วก็ทำให้เกิดความระแวงไม่เชื่อใจกันอะไรประมาณนั้นแต่ถามว่ามันก็จะเป็นในช่วงนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณเจอหรือมรสุมเรื่องการเงินเนี่ยที่เจอตอนนี้
อืม ครับ ครับผม ครับ
นะครับมันกำลังประเดประดังเข้ามาเท่านั้นเองนะครับเพราะงั้น ถ้าทำงานกันหลายคนมีหุ้นส่วนก็ค่อยๆคุยกันครับสามดาบนี่ตกลงกันได้ครับไม่ได้มาฟาดฟันอะไรกันนะฮะ
ครับ อืม ครับผม มากันที่ท่านต่อไปนะครับเห็นบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเงินที่มีการยืมไปแล้วว่าจะได้คืนหรือเปล่านะฮะดูหน่อยนะครับ
เชิญครับ นะครับอ่ะว่ามาครับ
บอกว่าอังคารที่ 24 สิงหาคม 2514 ปีกุลครับเวลาประมาณ 6 โมงเย็นเป็นผู้หญิงนะครับ เงินจะได้คืนไปหรือเปล่าที่มีการยืมไป
สิงหาคมนะฮะ24 ก็ราศีสิงห์แน่นอนเนาะ
ครับ
ถามว่ามีคนยืมเงินไปแล้ว
จะได้คืนไหมเขียนว่าเป็นเงินโรงเรียนด้วยนะ
แต่บิ
<laughs> บอกมาละเอียดเลยครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับเรื่องการเงินใครที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงนี้ใช้เงินเยอะแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณต้องเก็บหอมรอมริบให้ดีนะครับใครที่มีลูกหนี้อยู่ต้องติดตามทวงถามครับถามว่าได้ไหมได้นะครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเห็นไหมครับมีทั้ง10ดาบทั้ง7อ้าวไม่ใช่ขอประทานโทษครับมีทั้ง10เหรียญ
ครับ
แล้วก็มี7เหรียญด้วยเพราะฉะนั้นเงินที่เสียไปก็จะกลับมาแต่ทีนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามีคิงมี
ครับ
Emperor ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะครับคุณ จะไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าทวงคนเดียวหรือว่าไปลุยคนเดียวนะครับใครที่เป็นเจ้าหนี้เมื่อสักครู่นะครับคุณสุภาพสตรีขอให้คุณเขาเรียกว่า
อืม ครับ อ๋อ
มีการพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยหรือใครที่เขามีความสามารถในด้านการทวงหนี้นะช่วย
ครับ ต้องพึ่งดวง
เขาเรียกว่า ขอเรี่ยวขอแรงคนคนนั้นสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ พึ่งดวงของอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับ
ต้องครับ
มากันที่คุณสุบงกฎสร้อยทองครับ 25 มกราคมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับผม
ลองดูนะผมเปิดไม่ทัน
25 มกราคม
SMS เลื่อนไปเร็วมากแต่ก็น่าจะทันคุณบงกฎนะฮะเมื่อสักครู่นี้อ่ะให้อาจารย์เป็นตัวแทนเปิดให้เลย
อ๋อ โอเค 25 มกรานะฮะโอเคครับ
3ใบนะครับ
ครับผม
มาดูกันครับคุณสุบงกฎหน้าจอขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ถ้าถามถึงเรื่อง โชคลาภในตอนนี้นะครับคุณสุบงกฎครับ คุณจะได้เงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนะครับที่จะช่วยคุณนะครับในช่วงนี้นะครับรวมทั้งหน้าที่การงานอะไรต่อมีอะไรด้วยครอบครัวด้วยนะครับถือว่าดีเลยนะครับในช่วงนี้คุณมีไพ่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยกี่ถ้วยเอ่ยอ่ะ5ถ้วย
5 ถ้วย
5 ถ้วยเพื่อนฝูงรักใคร่นะครับเจ้านายรักนะครับแล้วครอบครัวถือว่ากำลังดีเลยนะครับเรื่องการเงินการทองกำลังจะมีเงินก้อนหนึ่งหมุนเข้ามาให้ได้ใช้กันในช่วงสิ้นเดือนนี้นะ
ครับ ครับผมขอให้โชคดีครับคุณสุบงกฎเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้าเปิดสายให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับได้มีโอกาสเข้ามาสอบถามสักครู่กลับมาครับ
ครับ